มาถึงอีกครอบครัวหนึ่งนะครับคุณวันธนีธรรมจำรัดนะครับคุณจอยครับ คุณจอยนี่มาเป็นตัวแทนของคุณแม่นะฮะ กับน้องอาจารยาธรรมจำรัดครับน้องจูนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเท้าความนิดหนึ่งคุณวันธนีนี่คุณจอยเป็นลูก
ค่ะเป็นลูก
ถูกไหมฮะ เป็นลูกของคุณแม่ณัฐวรรณ
ณัฐวรรณค่ะ
คุณแม่เป็นเบาหวาน
ค่ะเป็นเบาหวานตั้งแต่ปี27นะคะ
ผมมีภาพประกอบด้วยนะฮะตั้งแต่ปี 2527นะฮะ
27ค่ะ
แล้วรุนแรงแค่ไหนยังไงฮะ
ก็ ประมาณ ปี40นะคะ
ครับ
ก็แผลติดเชื้อที่นิ้วก้อยเท้าขวา
อ่าฮะ
ก็ไปตัดที่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
นอนอยู่ประมาณเดือนกว่านะคะ
อืม
ก็หายแล้วก็มาเมื่อประมาณ ปี
47 40 40ตัดไปแล้ว 47
40ตัดไปแล้วประมาณ47นะคะ
อ่าฮะ
ก็นิ้วโป้งเป็นเล็บขบข้างเดียวกันค่ะเท้าขวา
ครับ
เป็นเล็บขบแล้วก็ติดเชื้อ
อืม
เสร็จก็ เท้าจ๋านิ้วลาก่อนเหมือนกัน
หมอเตรียมสั่งตัด
ก็โดนตัดไปอีก ตัดเลยค่ะ
อ๋อตัดเลย
ตัดนิ้วโป้งเท้า
ครับ
ตัดไปแล้วก็แผลหาย
อืม
แล้วพอมาเมื่อ ปีที่แล้วก่อนน้ำท่วมประมาณ
ครับ
มิถุนายนนะคะ น้ำตาลขึ้น400กว่าช็อก
โอ้โห
ค่ะไปโรงพยาบาลแต่ว่านิ้วโป้งที่ตัดไปนั่นคือเรียบสนิทไม่มีแผลอะไรเลย
อ่าฮะ
พอไปโรงพยาบาลด้วยอาการช็อกน้ำตาล400กว่า ก็ ขึ้นเตียงพอช่วงเหยียบขึ้นเตียงนะคะ ไอ้นิ้วโป้งที่เรียบๆที่โดนตัดไปเนี่ยมันระเบิดปุ๊แตกเหมือนลูกโป่งอะค่ะ
แผลมันฉีกออก
คือมันระเบิดเลยแล้วก็เป็น
เหมือนยังไม่แห้งสนิท
ไม่ค่ะมันแห้งสนิทไปแล้วแต่เหมือนกับว่ามันคุมันเน่าในอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออ่ะ
คือไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย พอเหยียบแล้วกดน้ำหนักไปเนี่ยค่ะ มันก็ระเบิดเหมือนลูกโป่งแตก
อืมอืมอืม
ทั้งเลือดทั้งหนองเนี่ยพุ่งใส่พยาบาลหมดเลย
อ๋อฮะ
ค่ะแล้วก็นอนอยู่ก็
คือ
ล้างแผลทุกวัน
ครับ
ก็สภาพที่เห็นนะคะ
นี่คือแผลที่เกิดขึ้น
รูลึก ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นแผลที่
ลึกไปถึงกระดูก
เป็นรูเข้าไป
ค่ะนั่นนะคะ
จากรอยของการผ่าตัดนิ้วโป้งออกไปแล้วหมอต้องรักษายังไงบ้างครับเริ่มต้น
ค่ะ ก็ ล้างแผลทุกวันฉีดอินซูลินก่อนค่ะ
ฉีดอินซูลินควบคุม
ให้น้ำเกลือให้อินซูลิน
อืม
แล้วก็ มาดูเรื่องแผลล้างแผลทุกวันแยงไปคือผ้าก๊อซเนี่ย
อืม
ม้วนเข้าไปในรูถ้า
อ่าฮะ
จากรูปจะเยอะมาก ค่ะ
อืมหวาดเสียวมาก
แล้วก็ หมอก็บอกว่า อาจจะ ต้องตัด ค่ะตัดข้อเท้าตัดข้อเท้าก็เลยบอกว่าโอเคอย่างนี้เดี๋ยวขอปรึกษาน้องแล้วก็
ตัดอะไรฮะในเมื่อนิ้ว
ระดับน้ำตาลเนี่ยมันลดแล้วเนี่ยขอมาดูแลเองได้ไหม
อ๋อพากลับมาอยู่บ้าน
พากลับมาอยู่บ้านหมอก็บอกว่าจะต้องพามาล้างแผลทุกวันเพราะว่าเดี๋ยวแผลติดเชื้อเราก็เลยบอกว่าถ้ามาล้างแผลทุกวันเนี่ยก็คงจะไม่ไหวเพราะว่าขับรถไปขับรถกลับ
อืม ค่าใช้จ่ายนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยซื้อชุด sterile อะไรมาล้างเอง
อืมอืม
ก็มีถุงมืออะไรแล้วก็คือ ปรึกษาน้องว่า ยัง เราจะให้กินอาหารเสริมเพราะว่าลูกสาวหายก็เลยบอกน้องบอกเฮ้ย เอายังไงดีเนี่ย เพราะหมอก็จะตัดไม่มีทางเลือกแต่ของเจ้าจูนเนี่ยเขากินแคปซูลกระปุกเขียวนะมันเป็นอาหารเสริมมันไม่ใช่ยา
อืม อืม
แล้วอย่างยาที่แม่กินไปเนี่ยมันไปสะสมที่ไตที่ตับ
อืมแต่ก็กลับมาก็ปกติ มาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านได้ปกติ
ค่ะ กลับมาปกติก็เลยให้ BIM
เช้าสองก่อนนอนสอง
ค่ะเช้าสองก่อนนอนสอง BIM สีฟ้า
แล้วผลเป็นยังไงบ้างฮะเห็นอะไร
ก็
เปลี่ยนแปลงบ้าง
สองกระปุกค่ะแผลแห้ง แผลแห้งจากเยิ้มๆหนองๆรูลึกๆเนี่ย
เออ
มันก็แห้งไม่มีเพราะว่าเวลาเราล้างเนี่ยเราจะต้องกวงเข้าไปใช่ค่ะ
ควานเข้าไปคุณจอยเป็นคนทำเองใช่ไหม
ทำเองค่ะผัดกันกับลูกสาว
กับ ผัดกับน้องจูนอ่าฮะ
ค่ะ
เจ็บไหมฮะคุณยายเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่รู้สึกแล้ว
ไม่รู้สึกคนเป็นเบาหวานจะไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นเวลาเป็นอะไร
อ๋ออย่างที่อาจารย์บอกว่าระบบปลายประสาทมันเสียอ่าฮะ ก็ต้องทำความสะอาด
ค่ะ
ทุกวัน
ใส่ถุงมือ
พอผ่านไป 2 เดือน
แล้วชุด sterile ไม่ใช่2 เดือนนะคะ2 กระปุก
สองกระปุก
แผลไอ้จากเยิ้มๆหนองๆเหม็นๆเนี่ย ก็แห้งแล้วก็ไม่เหม็น
อืม อือหือ
จากนั้นก็อัดเข้าไปแล้วก็ ลองของดูเพราะไหนๆลูกกินแคปซูลสีเขียวใช่ไหมฮะ ก็ แบะออก เอาผงในแคปซูลสีเขียวหยอดค่ะ
<laughs>
ก็มันไม่มีทางเลือกอะค่ะ
อาจารย์ครับช่วยตอบหน่อยครับว่าถูกผิดยังไงฮะหรือ
คือมันทำได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าไอ้แค่
ของที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายอยู่แล้วแต่ในทางปฏิบัติคือเอาไปใส่กับแผล
ครับ ในแคปซูลเนี่ยถ้าหากว่าสัมผัสกับผิวนะครับหรือสัมผัสกับแผล
ครับ
จะมีประสิทธิภาพในการรักษาแผลได้ฉมังมากๆครับ
อื มด้วยเหรอฮะ
ด้วยครับเพราะในนั้น้จะมีสารประกอบ
โอ
GM1 จากมังคุดอยู่นะครับซึ่งตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยประสิทธิภาพสูงมาก
ครับ
ในขณะเดียวกันมันก็ช่วยลดอาการอักเสบได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอาจารย์นำไพเป็นคนทำการวิจัยชิ้นนี้เองในนักศึกษาปริญญาโท
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็สามารถที่จะใช้หยอดเข้าไปในรูตรงไหนก็แล้วที่แผลลึกๆนะ
อืม
แล้วมันจะเรียกเนื้อออกมาด้วยนะ แผลจะเริ่มสีแดงแล้วก็เนื้อจะเริ่มงอกออกไปด้วย
อืม คือแทนที่มันจะดูดซึมผ่านระบบการย่อย
ครับ
อันนี้เข้าไปโดยตรง
อันนี้คือ รักษาแผล
รักษาแผล
นะไม่ได้รักษาเบาหวานครับ
คือเป็นแผลถลอกแผลผุพองแผลอะไรพวกนี้ใช้ได้
ครับ ครับคือเราจริงๆเราเคยมีโครงการวิจัยในมหาวิทยาลัยสำหรับนักศึกษาปริญญาโทเป็นวิทยานิพนธ์
ครับ
เอา GM1 ของเราที่จะสกัดจากมังคุดเนี่ยทาแผลที่เป็นเบาหวาน
อืม ครับ
แล้วก็แผลก็หายนะครับ
อ๋อจะเร็วขึ้นด้วย
จะเร็วขึ้นแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็มีสมาชิกหลายๆคนเนี่ย ที่มีแผล เบาหวานเนี่ยแล้วพร้อมจะถูกตัด แล้วหมอกำลังจะตัดอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ให้ทั้งกินทั้ง แคปซูลแล้วก็ใช้ทา
อืม
ก็แผลก็จะหายเร็วขึ้น
มันจะแสบจะมีอะไรไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่มีอาการอะไรเลยเลย
ไม่มีอาการครับ
อ๋อคุณจอยก็เลยใช้วิธีนี้
ค่ะ
เหยาะให้
ก็
เรื่อย
พอเอาน้ำเกลือล้างอะไรเสร็จก็เหยาะทุกมื้อ ทุกมื้อที่มีการ
ๆทำความสะอาด
คือต้องล้างแผลทุกวันไงคะ
อ๋อ
ค่ะก็หยอดทุกวัน
จนปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ก็
อันนี้คือแผลที่
เรียบเลี่ยนเตียน สนิท
อันนี้คือแผลหลังจากเท่ากับหลังจากตอนที่ตัดนิ้วเท้าออกไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีบวมไม่มีอะไรค้างอยู่ข้างในนะฮะ
เรียบ ไม่มีค่ะ
กดเจ็บไหมฮะ
เรียบ กดก็ไม่เจ็บแล้วก็หลังสุดนี่คือวันที่26กุมภา
ครับ
หมอนัดเจาะน้ำตาล
อืม
น้ำตาลเหลือ98
โอ้น่ายินดีอย่างยิ่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เหลือ98แต่ว่า เราไม่ได้ให้แม่อดนะคะ แม่อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงโอเคให้ มะม่วงครึ่งลูกข้าวเหนียว3 คำ มะม่วงสุกนะคะ
เออ
เพราะว่าตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ยคุณพ่อไม่ได้ทานอะไรเลย
อย่างที่อยากทาน
ใช่ค่ะเราก็กลัวว่าแม่เรามีคนเดียวเสียไปก็ซ่อมไม่ได้
อืม
อะไรที่ดีเนี่ยเอาหมด
แต่น้ำอารมณ์ก็ยังให้
ที่เผลอค่ะ
มีเผลอๆนะฮะก็ให้จิบๆแล้วกัน
ที่เผลอ ที่เผลอ ก็คือพอให้กิน3 คำแล้วก็จะขออีกข้าวเหนียวมะม่วง ก็บอกพอ
ทำไงฮะ หมดโอกาสแล้ว
คือกลัวไงคะ
อืม
ให้กินได้เพราะคนเป็นเบาหวานเนี่ยเขาก็อยากกินของหวาน
แล้วยาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ด้วยไหมฮะ
ทานอยู่ค่ะแต่ว่าคุณหมอลดปริมาณลง
อืม
เหลือก่อนอาหารเม็ดข้าวสารเนี่ย1 เม็ด
อืม
หลังอาหารเม็ดกลม1 เม็ด
ครับ
มื้อเย็น1 เม็ดคือลดไปเลย
โอ้อันนี้ถูกต้องเลยใช่ไหมอาจารย์ครับคือการที่รับประทานยาที่คุณหมอสั่งยังไงก็ยังต้องรับประทานด้วยนะครับอย่าไปลดแต่เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพของ
ค่ะ
BIM เนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องหนึ่งอีกเรื่องอื่นเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันมากกว่านะครับก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกวันนี้ท่านแข็งแรงดีนะฮะ
แข็งแรงค่ะแข็งแรงมาก
เออ
แล้วก็ บอกกับพี่ชายก็ รับมาเหมือนกันพี่ชายเป็นเบาหวาน
ครับ อืม
น้องชายเป็นภูมิแพ้
อืม
ก็เลยบอกแต่ที่แรกบอกเขาเนี่ยก่อนที่แม่จะกินบอกว่า ให้เธอกินตัวนี้ตัวนี้เพราะว่าเรากินลูกเรากิน
ครับ
พี่ชายเป็นเบาหวาน ไล่ใหญ่เลยโอ๊ยแกไม่ต้องมาอาหารเสริมอะไรฉันไม่เชื่อพอตอนหลังเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่เห็นแม่หายปุ๊บเนี่ย เอาเลยเนี่ยฉันเอาตัวนี้แม่กินตัวนี้ใช่ไหมเขาเป็นเบาหวาน
อืม
เอาสีฟ้ามาให้ฉัน
อ่าฮะ
บอกฉันไม่เอาแล้วเพราะทีแรกเนี่ยแกไล่ฉัน
อ่าฮะ
ขวดเดียวฉันไม่เอาแกต้องเอา2 ขวด
<laughs>
<laughs> แล้วน้องก็เป็นภูมิแพ้
อืม
ก็แคปซูลกระปุกเขียว2 ขวดเหมือนกัน
ครับ ก็คือดูแลสุขภาพกัน
ใช่ค่ะ
ทั่วหน้าแข็งแรงดี
เพราะว่า ถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยปัจจุบันเนี่ย พี่บอกได้ตรงๆเลยว่าพี่อายุ56ซึ่ง คือ
ดูไม่ออกนะเนี่ย
ในขบวนเพื่อนกันเนี่ย
อืม
เขาแก่กว่าเราอีก
อ๋อ
พอใครบอกว่าอายุ56ไม่เชื่อควักบัตรเลย
<laughs>
แค่
เออ
ว่ากินตัวนี้มันก็โอเคนะแข็งแรง
ครับครับ ก็ต้องบอกว่า
หน้าใสอีกต่างหาก